ผลการแข่งขันแบดมินตันอาร์กติกโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบ แปด คน ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเปียวสามพราน คู่มือสามของโลก ชนะโกซุนฮวดกับชีวอนเจมิไหลคู่มือแปดของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ โอโม่ภัคพลเจรรัตน์สกุล กับปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือหนึ่งร้อยเก้าสิบสองของโลก ชนะเกาเจียซวนกับวูเมงหญิงคู่มือยี่สิบห้าของโลกจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือวางอันดับสองของรายการมือเก้าของโลก ชนะชิวปินเชียนมือยี่สิบสามของโลกจากไต้หวัน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แปด คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือสิบเก้าของโลก ชนะลีเน่ฮอสมาเคสเฟลมือยี่สิบของโลกจากเดนมาร์ก สองต่อหนึ่ง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเภทชายเดี่ยว วิวกุรุตวิทิตสารมือวางอันดับหนึ่งของรายการมือสามของโลก ชนะโกกิวาตานาเบะมือสิบแปดของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ประเภทชายคู่ สกายกิตติพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือสิบสามของโลก ชนะเหลียงเวยเคนกับหวังชางคู่มือห้าของโลกจากจีน สองต่อหนึ่ง เกม สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า